เอาสิริกันคุณศิริกัญญานิดหนึ่งนะศิริกัญญามีประเด็นดีเมื่อวานนี้คนฟังก็โอเคนะคือคุณศิริกัญญา เป็นฝ่ายค้านที่อภิปรายได้น้ำได้เนื้อหน่อยหนึ่ง
คือตัวคุณศิริกัญญาเนี่ยไม่รู้ล่ะใครไม่ชอบอะไรไม่รู้แต่ฉันคิดว่าเมื่อวานเขาอภิปรายได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว
ได้ดีดีดี
ได้เนื้อเน้นๆนะคะหลายเรื่องนะ คือคุณศิริกัญญาตันสกุลเนี่ยเธอก็บอกว่า นโยบายของคุณแพทองธารเนี่ยไม่ค่อยต่างอะไรกับ นโยบายของคุณเศรษฐาหรอก ยังเป็น GPS ที่พาเราหลงทางอยู่ นะคะ
เออ
ใช้คำว่าเร่งรัดแต่ไม่ได้บอกว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ นะ แต่ให้คะแนนเพิ่มนิดนึงก็แล้วกันจากการอธิบายรายละเอียดลงนโยบายไปตามมาตรการแล้วก็นโยบายปลีกย่อยนะคะแล้วคุณศิริกัญญาก็บอกว่า คุณศิริกัญญาเนี่ยบอกอันนี้น่าสนใจบอกว่า ดิฉันตกใจมากที่โครงการ Digital Wallet ในการแถลงรอบนี้คำว่า10,000 บาทหายไป อย่าทำให้ใจเสียรีบตอบมาดีกว่าว่าตกลงจะได้10,000หรือเปล่าเพราะคนก็ทวงถามมารวมถึงเรื่องของการเพิ่มโครงการรถไฟฟ้า20 บาทด้วยและเธอบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าฟังดูแล้วเนี่ย ทำไม หลายอย่างไม่เหมือนกับที่เคยหาเสียงเอาไว้แล้วแต่กลับไปเหมือนอย่างอื่นคือเหมือนกับวิสัยทัศน์ของนายทักษิณชินวัตร ที่เคยไปไอ้ปาฐกถาบนเวทีอ่ะ
เนชั่น งานเนชั่นน่ะ
พูดมาทั้งหมดเนี่ย14ประเด็นตรงกับที่คุณทักษิณพูด11ประเด็นเลยนะ นี่
อ้าว
เดี๋ยวไปฟังคุณ ไหมแล้วกันค่ะ
คำแถลงนโยบายนี้เป็นเหมือน GPS ที่จะคอยบอกเราว่า รัฐบาลกำลังจะพา นาวารัฐนาวาแห่งนี้ แล่นไปทางไหนนะคะไปที่เป้าหมายจุดมุ่งหมายอยู่ที่ใดนะคะแล้วก็ ด้วยวิธีการไหนเดินทางไปในเส้นทางไหนเหมือนหรือต่างกับที่เคยสัญญากับผู้ร่วมเดินทางหรือว่า voter ของพวกเขาไว้อย่างไรค่ะและจะเดินทางไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ค่ะท่านประธานก็เลยขอเรียกคำแถลงนโยบายรัฐบาลว่า GPS นะคะย่อมาจาก Government Policy Statement ค่ะท่านประธานและมันจะยิ่งสำคัญสำหรับรัฐบาลนี้ค่ะท่านประธานมันมีความยุ่งยากซับซ้อนสำหรับรัฐบาลใหม่อย่างรัฐบาลแพทองธารนะคะอันเนื่องมาจากว่ารัฐบาลนี้นะคะเกิดขึ้นจากการที่ต้องมีการผิดคำพูดผิดสัญญาไปแล้วหนึ่งรอบต่อมาเมื่อรัฐบาลก่อนหน้านี้นะคะโดยแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองก็มีโอกาสที่จะบริหารประเทศมาแล้ว1ปีนะคะดังนั้นมันมีความผิดหวังเสียใจจากการที่ไม่สามารถที่จะส่งมอบนโยบายมาได้แล้วหนึ่งรอบ ดิฉันยังเห็นโอกาสนี้ค่ะว่านายกรัฐมนตรีควรใช้การแถลงนโยบายนี้เป็นนกลไกที่จะช่วยกู้คืนความเชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อรัฐบาลใหม่นี้ให้กลับคืนมาค่ะดิฉันคิดว่า รัฐบาลใหม่แล้วนะคะ คงต้องหยุดแล้วค่ะแล้วมาตั้งสติกันนิดนึงว่าพวกท่านพาโครงการเรือธงใหญ่ขนาดนี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ที่ฉันเดานะคะว่าก็คงจะมีมือที่มองไม่เห็น ที่คอยมาสั่งอย่างเดียว เอาให้ได้แต่ไม่รู้หรอกว่าหน้างานเนี่ยมันเป็นยังไง กฎหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว20 กว่าปีผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ ฐานะการคลังของประเทศมันรับได้แค่ไหน พอไม่ได้คิดไม่ได้มองก็สักแต่ว่าจะทำให้ได้เพราะมันเป็นโครงการเรือธงโครงการใหญ่สักจะทำให้ได้นะคะเจ๊งไม่ว่าแต่ว่าเสียหน้าไม่ได้สุดท้ายหน้าก็เสียไปแล้วค่ะตอนนี้ แล้วตอนนี้มันเหมือนเป็น อาการเมาหมัดนะตอนนี้เงินมีอยู่เท่าไหร่มีอยู่เท่าไหร่แจกแจกไปก่อนพอแจกพร้อมกันไม่ได้ไม่เป็นไรข้ามปีผิดกฎหมายก็แจกมาเลยแจกเป็นเงินสดไปที่เหลือค่อยไปตายเอาดาบหน้า สุดท้ายเนี่ยเครดิตมันจะไม่เหลือเอาค่ะ แล้วหลายครั้งก็มีการชี้นิ้วมาทางฝั่งนี้นะคะว่าฝ่ายค้านนี่แหละมันทำให้ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฝ่ายค้านมันทำให้ล่าช้าทำให้เละเทะแบบนี้แต่ว่าอย่าอ้างเลยค่ะว่ามันเป็นเพราะว่าท่านฟังคนเห็นต่างฟังความเห็นต่างนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนตามมาเรื่อยๆพอมีคนทักท้วงก็เลยเปลี่ยนตาม เพราะก็จริงสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ใช่ความเห็น ที่มันโต้เถียงกันได้สิ่งที่เราพูดมันเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายทุกครั้งเนี่ยก็เถียงกันเป็นแทบเป็นแทบตายดื้อตาใสบอกไม่ผิดไม่ผิดทำได้ไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายตั้งแต่ตอนจะออกพรบเงินกู้นะคะก็จะบอกว่าประเทศวิกฤตอยู่ตั้งแต่วิกฤตวิกฤตวิกฤตนะคะพอหลังชนฝาก็บอกว่าพอกู้ไม่ได้แน่ๆประเทศก็หายจากวิกฤตเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ งบกลางปีนะคะเราก็บอกแล้วว่ามันใช้ข้ามปีไม่ได้กฎหมายมันเขียนเอาไว้ชัดขนาดนี้ลงทะเบียนเนี่ยมันไม่ได้นับเป็นการทำสัญญา รัฐบาลก็ยืนยันว่าได้มันเป็นนิติสัมพันธ์แล้วมันมีคนเสนอมันเป็นคนสนอง แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะคะ พอเปลี่ยนนายกปุ๊บทีนี้ไม่มีใครกล้าทำเสี่ยงกฎหมายผิดกฎหมายอีกแล้วอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รัฐบาลไม่ใช่แค่คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่เสียเครดิต เสียความเชื่อมั่นนะคะข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้บริหารในกระทรวงใหญ่ๆเสียผู้เสียคนกันหมดค่ะเพราะว่าพอเข้าความที่ต้องออกมาแก้ต่างแทนรัฐบาลนะคะ กลายเป็น1ปีค่ะที่สูญเปล่าสุดท้ายเงินยังไม่ได้ เสียเวลา เสียสมาธิ เสียโอกาสที่จะใช้งบกลางไปกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านอื่นๆเพราะว่าตอนแรกกักไว้ 40,000 นะคะใช้จริงประมาณ 20,000 ล้านบาท พอไม่ออกมาตรการอื่นๆไประหว่างทางเนี่ยแทนที่ประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือก็ไม่ได้นะคะ พายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มันจะแทกกระแทกกระแทกเนี่ยตอนนี้มันอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ มันอ่อนกำลังไปพร้อมๆกับเครดิตแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ซึ่งจะกู้กลับคืนมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะ
คือไอ้โครงการ Digital Wallet ซึ่งเป็นโครงการเรือธงแล้วก็ได้คะแนนเยอะเนี่ย ถึงเวลามันกลายเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลไง เพราะว่า คน วิพากษ์วิจารณ์เยอะ นะคือสิ่งที่คุณศิริกัญญาพูดน่ะเอาตรงๆก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เพียงแต่ว่า พูดแล้วมันโดนนะเพราะว่าหลายคนก็พูดมาแล้วหมายถึงคนที่ไม่ใช่นักการเมืองเขาก็พูดมาแล้วและเพียงแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ฝ่ายค้านเนี่ย ไม่มี พรรคไหนที่พอจะ มีกำลังมีเรี่ยวแรงหรือมีศักยภาพพอพลังประชารัฐเอาตรงๆนะ เหมือนที่เขาด่ากันไปด่ากันมาแหละว่า เมื่อ ย้อนหลังไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนี่ก็คงจะเห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาล คือมีแต่พวกอยากเป็นรัฐบาลอะแต่ไม่ได้เป็นก็เลยจำเป็นต้องมาเป็นฝ่ายค้าน ใช่ไหมพลังประชารัฐของลุงป้อมเนี่ย ที่มาเป็นฝ่ายค้านก็เพราะว่า โดนเขี่ยออกมาโดนเล่นเกมใช่ไหมโดน ทำลายพรรคไปประชาธิปัตย์ก็ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็เหลือแต่4คนนั่นน่ะนะเพราะฉะนั้น คุณไหมศิริกัญญาก็ คือคนเป็นฝ่ายค้านมันพูดง่ายนะ ก็รัฐบาลมีแผลเยอะมีจุดอ่อนเยอะก็ซัดไปก็โคมโคมโคมโอ้ก็โอเค นะแต่ถึงเวลามาเป็นรัฐบาลจริงๆนั่นก็อีกเรื่องนึงนะเพราะหลายหลายเรื่องที่ตัวเองหาเสียงก็ทำไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราพูดเรื่องการแถลงนโยบายในบทบาทของเขานะครับ อ่ะเมื่อกี้เรื่องอะไรนะตากใบใช่ไหม เรื่องตากใบเนี่ยมีประเด็นนะ ประเด็นคือว่า มันถึงเขาเรียกอะไรถึงเวลาของ
ใกล้หมดอายุความแล้วค่ะ
ศาลใช่ไหมศาลที่จะนัด
ค่ะ
นัดสืบคดีนัดอะไรต่างๆแล้วก็จำเลยเนี่ยไม่ได้ไปใช่ไหมเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ
เมื่อ วานไม่ไปสักคนเลยค่ะ
สักคนหนึ่งเลยนะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยอยู่ในสภาเมื่อวานนี้ด้วย
เออ
นะคะ กรณีของคดีตากใบซึ่งมันใกล้จะหมดอายุความไปเต็มทีแล้วเนี่ยจริงๆจะหมดอายุความช่วงเนี่ยปลายเดือนนี้ค่ะ นะ
ครับ
มันตั้งแต่ปี 2547 อ่ะ เนี่ยแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นความคืบหน้านะเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดนราธิ
เออ
วาสศาลนัดสอบคำให้การจำเลยคดีสลายการชุมนุมตากใบค่ะ จำเลยเนี่ยนะคะมีพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาค 4 ปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปเพราะอยู่ในสภานะคะ แล้วก็พวกอีก9คนเป็นจำเลยในความผิด
อา
กับกรณีที่เกี่ยวข้องกับเหตุสลายการชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบแล้วก็มีการที่เอาคนไปวางซ้อนๆกันบนรถบรรทุกอ่ะ แล้วก็ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด78คนด้วยกันนะคะเมื่อวานนี้ปรากฏว่าไม่มีจำเลยคนไหนเดินทางมาศาลตามนัดเลยค่ะ
อา อืม
ไม่มีสักคนเดียวศาลเลยเห็นว่าจำเลยมีพฤติการหลบหนีจึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนะคะ เฉพาะจำเลยที่ 3-6 แล้วก็ 8-9 ส่วนพลเอกพิสารอดีตแม่ทัพภาค 4 ซึ่งเป็นสส ในสภาขณะนี้ศาลให้ออกหมายเรียกแล้วก็มีหนังสือด่วนที่สุดให้จำเลยที่ 1 ก็คือพลเอกพิสารแจ้งต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าศาลได้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญนะคะขอให้จำเลยที่ 1 แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสละความคุ้มกันและมาศาลในนัดหน้าและนัดสอบคำให้การจำเลยทั้งหมดใหม่อีกครั้งในวันที่
อืม
15 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกา และปรากฏว่าแต่ละคนที่ไม่มาเมื่อวานนี้ เป็นระดับสูงทั้งนั้นนะคะ นะ
ครับ
มีพลเอกพิสารคนนึงแล้วนะที่เป็นสส มีพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรอดีตผู้บัญชาการพลร.5 ในขณะนั้นพลตำรวจเอกบงกฎมณีรินอดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าในขณะนั้นพลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ในขณะนั้นพลตำรวจโทศักดิ์สมหมายพุทธกุลอดีตผู้กำกับสผอ.ตากใบในขณะนั้นแล้วก็มีนายศิวะแสงมณีรองผอ.สสสจชต.หรือกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็เป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นและจำเลยที่ 9 นายวิชมทองสงผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในขณะเกิดเหตุค่ะ ก็
อืม
ไม่มาเลย นะคะ
เมื่อวานก็ไม่ได้มีการแถลงตามที่ศาลขอนะหมายถึงในสภาในส่วนของจำเลยที่1อะนะ ที่เป็นสสน่ะได้เอกสิทธิ์คุ้มครองไป นะครับอืมนะเนี่ย
ค่ะเข้าใจว่านะเขาคงจะให้รอให้หมดอายุความอ่ะเพราะมันใกล้ละ
เรื่องนี้ ใช่ๆเขายื
มันใก้ล้ละ
อตรงนี้นะ เออ นะครับนี่เป็นคดีสำคัญมากเลยนะก็เงียบหายไปนานนะจนกระทั่งใกล้จะหมดอายุความนี่แหละถึงได้มีการสั่งฟ้องกัน นะฮะ แล้วอย่างที่หนิงบอกแต่ละคนนี่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ที่รับผิดชอบพื้นที่ในขณะนั้นน่ะในตอนเหตุเกิดเหตุการณ์นั่นน่ะ
ทนายความของฝ่ายโจทก์อะค่ะซึ่งก็คือ ของประชาชนน่ะ บอกว่า
ชาวบ้านอา
มาเถอะแม้คดีจะหมดอายุความแต่คุณยังเป็นจำเลยในใจของประชาชนน่ะ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะมันไม่หายไปไหนอะ
โอ้คำนี้นี่มัน ถูก
เวลาใครพูดถึงคดีตากใบก็จะ รู้หมดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันคืออะไรแล้วใครเกี่ยวข้องบ้างอะ
อืม คือมันเป็นบาดแผลนะเป็นบาดแผลในใจของสังคมเลยแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นปมสำคัญที่ทำให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ยเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือในการ ขยายแผลไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆนะขณะที่ฝ่ายรัฐเองก็พยายามจะ สร้างสันติสุขลบแผลในใจแต่มันก็จะมีปมแบบเนี้ยอยู่ นะ พูดกันไปไม่รู้จบนะเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบต้องบอกว่าสะเทือนความรู้สึกสะเทือนใจผู้คนนะไม่ว่าคุณจะ อยู่ฝ่ายไหนเห็นด้วยแต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์เนี่ยคุณจะต้องไม่ยอมรับเหตุการณ์ ตากใบ นะ คุณทนดูไม่ได้หรอกคนถูกโยนเป็นหมูเป็นหมาทับกันไปแล้วหายใจไม่ออกเออ
เหมือนผักเหมือนปลาเลยอะเออ
ผมได้ดูซีดีนะเพื่อนส่งมาให้นะเพื่อนเป็นชาวคริสต์นะเพื่อนเป็นคริสเตียนเพื่อนบอกโอ้โฮรับไม่ได้เลย นะคือ
อืม
ไม่ต้องไปสนใจว่าคนนั้นน่ะจังหวัดอะไรหรือศาสนาอะไรเขาเป็นคน
อืม
เหมือนเรานะลองนึกว่าถ้าเราผิดถูกอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ทำกันแบบนี้ นะ ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เราเป็นลูกเราเนี่ยโอ้เราก็ต้องคิดเยอะแหละนะครับ ก็ต้องแสดงความกล้าหาญหน่อยนะครับคนที่เป็นจำเลยทั้งหลายนะครับ อ้าว